สำหรับหลายๆ คนนะคะ ที่ตีฟองนมแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลย ตีเท่าไหร่ก็ไม่เนียนไม่ฟู แนะนำเลยค่ะสำหรับเครื่องตีฟองนมรุ่นนี้ ต่อให้ตีฟองนมไม่เป็นก็ตีออกมาได้เนียนฟูสวยแบบนี้ค่ะ KAMYUI แนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายเครื่องดื่มที่มีรถพ่วงข้าง หรือเปิดท้ายขายเครื่องดื่มนะคะ เครื่องตีฟองนมรุ่นนี้เหมาะมากๆค่ะ สามารถตีฟองนมเย็นได้ ตีฟองนมร้อนได้นะคะ และที่สำคัญไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยค่ะ เพราะเครื่องตีฟองนมรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นไร้สาย ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะคะ และสามารถใช้งานได้นานเลยค่ะ ฟองนมที่ได้นะคะ จะมีความเนียนนุ่มละมุนแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าฟองนมที่ได้มีความละมุนมาก เวลาจะกดปุ่มใช้งานก็สามารถกดที่ระดับที่ต้องการได้เลยค่ะ ระดับแรงสุดนะคะ กดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ จะมีไฟแจ้งเตือนสถานะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เวลาจะชาร์จแบตนะคะ แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์